สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงการอธิบายกราฟย้อนหลังสำหรับออเดอร์ที่เราได้เข้าไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีทั้งหมด สาม ออเดอร์ด้วยกันที่มีผลลัพธ์ออกมาให้เราได้เห็น คือ หนึ่ง คู่สกุลเงิน เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี และ อีก สอง ออเดอร์คือทองคำครับ แต่ละคู่จะมีปัจจัยอย่างไรในการเข้าและมีผลลัพธ์เป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับโอเคครับ เรามาที่คู่แรกกันดีกว่าครับ คู่สกุลเงิน เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี โดยมุมมองที่เราได้ให้ไว้สำหรับคู่แรกสัปดาห์ที่แล้วคือ Sell Limit ครับ โดยจุดที่โดยจุดที่พิจารณาเข้าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งสามห้าศูนย์ ครับนักลงทุน และ เอส แอล ที่เราได้ให้ตั้งหรือว่าพิจารณาไว้คือห่างจากจุดออเดอร์ ไว้ที่ สี่ร้อย จุดครับ หรือบริเวณราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ครับ สำหรับ ที พี ของคู่นี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ ครับ หรือห่างจากออเดอร์การเข้าอยู่ที่ หกร้อย จุดครับ สำหรับผลลัพธ์ออเดอร์นี้ ชน เอส แอล นะครับนักลงทุนติดลบอยู่ที่ สี่ร้อย จุดครับ ตามที่เราได้ระบุไว้ว่า ถ้าสมมุติชน เอส แอล จะติดลบอยู่ที่ สี่ร้อย จุด โดยหน้าตาการที่เราส่งเข้าไปจะเป็นมุมมองนี้ครับ อาจจะเป็นลักษณะกราฟ ลักษณะนี้เลยครับ ทีนี้เราไปดูปัจจัยกราฟจริงกันดีกว่าว่า ทำไมผลลัพธ์ถึงชน เอส แอล แล้วตอนที่เราพิจารณาเข้ามีปัจจัยอย่างไรครับ โอเค เราไปดูกราฟกันดีกว่าครับ โดยเบื้องต้นตอนที่เราได้ส่งกราฟเนี่ย เราได้วิเคราะห์ไว้ว่ากราฟมีแนวโน้มที่อาจจะ sideway หลังจากมีการปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่จุดราคา ศูนย์จุดห้าแปดห้าแปดสอง ตั้งแต่บริเวณราคานี้ขึ้นมาและมีการ sideway ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งการ sideway ของเขาเนี่ยเราได้มีมุมมองว่า เขามีแนวโน้มที่จะ ทำยก low ลด high ลงเป็นคล้ายๆกับ flag pattern นะครับ เป็นเหมือนรูปธง แต่แต่ออเดอร์นี้เรามีการถือข้ามวันครับนักลงทุน และช่วงเช้าตรู่ของวันถัดมา มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยจากธนาคารนิวซีแลนด์หรือ อาร์ บี เอ็น แซด ซึ่งตอนแรกเราวิเคราะห์ไว้ว่าอาจจะไม่กระทบต่อกราฟมากนัก เพราะว่ามีมุมมองว่าธนาคาร นิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะมีการ ลดการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหลือแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ครับนักลงทุน ทีนี้ พอตัว พออัตราดอกเบี้ยออกมาจริงๆ อัตราดอกเบี้ยยังคงเร่งขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับนักลงทุน ทำให้เป็นปัจจัยกลับมาสนับสนุน เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี กลับมาแข็งค่าในระยะเวลาสั้นๆครับ หรือว่าประมาณวันหนึ่งก่อนจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับนักลงทุน ตัวนี้ก็เลยทำให้เราโดนชน เอส แอล ไปก็คือลบ สี่ร้อย จุดครับนักลงทุน โอเคครับ เราไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาดูคู่ที่สองกันดีกว่าครับ คู่ที่สองจะเป็น Gold หรือว่าทองคำนะครับ หรือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับนักลงทุน คู่นี้จะเป็นเทรดไอเดียสำหรับประเภท Buy Limit ครับ คู่ทองคำเราจะมีพิจารณา Buy Limit อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งเจ็ดสี่หกจุดห้าศูนย์ หรือโซนราคา หนึ่งเจ็ดสี่ห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดสี่หก ครับ คู่นี้เราให้พิจารณา เอส แอล อยู่ที่บริเวณราคา หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือห่างจากออเดอร์ประมาณ หกร้อย จุดครับ โดย ที พี ที่หนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดห้าศูนย์ ห่างจากออเดอร์ เจ็ดร้อย จุดครับ และ ที พี ที่สองอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าหกจุดห้าศูนย์ ห่างจากออเดอร์ หนึ่งพัน จุดครับ โดยช่วงที่เราส่งเป็นกราฟ เอช วัน นะครับ ลักษณะกราฟคือการลงมาก่อนจะถึงบริเวณราคาที่เราให้พิจารณาที่ หนึ่งเจ็ดหก เอ้ย หนึ่งเจ็ดสี่หกจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ครับ ซึ่งตอนที่เราส่งนั้นกราฟอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่แปด ครับนักลงทุน ทีนี้เราไปดูผลลัพธ์ของออเดอร์นี้กันดีกว่าครับ โดยกราฟจริงครับ กราฟจริงลักษณะกราฟมีการลงมาตามที่เราได้ให้ไว้คือบริเวณราคาแท่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนึงมันโอเคครับ เขามีการปรับตัวลงมาและชน sell limit ของเรา อ่ะขอโทษครับ buy limit ของเรา นั่นเอง และมีการเปิดสถานะ ก่อนจะมีการย่อลงมาและมีการทิ้งไส้เทียนก่อนจะย้อนกลับไปครับ โดยการทิ้งไส้เทียนของเขาเนี่ยในแท่งต่อไปนักลงทุนเห็นใช่ไหมครับ แท่งสีเขียว เขาก็ยังคงมีการทะลุลงมา แต่ว่าการปิดแท่งของเขายังตัวเนื้อเทียนยังคงสามารถปิดเหนือกว่าตัวออเดอร์ของเราทำให้มุมมองของเราเนี่ยยังคงถูกสนับสนุนครับ ซึ่งซึ่งนะครับย้ำว่าซึ่งเหตุผลปัจจัยที่เราได้เข้าออเดอร์นี้ เนื่องจากเราได้เข้าโดยปัจจัย สอง ปัจจัยครับ คือเรายังคงเทรดตามเทรนในการปรับตัวสูงขึ้นของเขาตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมา ซึ่งคือเป็น ออเดอร์ buy ครับ และจุดที่เราเข้านั้นเป็นแนวรับแนวต้านในอดีตเช่นเดียวกันครับ นักลงทุนจะเห็นว่าตรงนี้เขามีการทำแนวรับแนวต้านในอดีตเห็นใช่ไหมครับ มีการพุ่งขึ้นมาและทิ้งไส้เทียนไว้ ซึ่งมันไปตรงกับตัวแนวรับแนวต้านในอดีตเช่นเดียวกันครับ ทำให้จุดที่เราเข้าเนี่ยถือว่าเป็นตัว demand zone เล็กน้อยก็ว่าได้ครับ หรือว่าเราจะเล่นสั้นนั่นเองครับ แต่ว่าย้ำนะครับว่าออเดอร์นี้เราได้ถือข้ามสัปดาห์ครับ โดยหลังจากที่เขามีการเปิดออเดอร์หรือเปิดสถานะที่บริเวณราคา หนึ่งเจ็ดสี่หกจุดห้าศูนย์ แล้วเนี่ยเขามีการปรับตัวสูงขึ้นครับ นักลงทุนจำได้ไหมว่าตัวของ ที พี แรกของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ที พี แรกของเราอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดห้าศูนย์ ใช่หรือเปล่า อ่าแล้วเรากลับไปเช็คเล็กน้อยครับ ที พี แรกของเราอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าสามจุดห้าศูนย์ ใช่ครับ เขามีการปรับตัวสูงขึ้นและชน ที พี แรกของเราไป อ่าแล้วผมเอา ที พี แรกของเราเป็นเส้นสีน้ำเงิน โอเค พอเขาชนไปปุ๊บ บางคนบางท่านนักลงทุนบางท่านเขายังคงถืออยู่ และมีการครับนักลงทุนย้ำว่ามีการนะครับ เขามีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ แต่เป็นช่วงปิดตลาดของสัปดาห์พอดีครับนักลงทุน อ่า และผมก็ได้ให้มุมมองการ นักลงทุนในห้องไว้ว่า เดี๋ยวช่วงเปิดตลาดมาใหม่ หรือว่าช่วงวันจันทร์ มุมมองของทองคำจะยังคงอยู่นะครับ มีการปรับตัวสูงขึ้นครับ และมีโอกาสที่จะชน ที พี สอง นั่นเองครับ โดยวันจันทร์มีการย่อตัวลงมาครับนักลงทุน มาสู่ที่บริเวณราคาออเดอร์ของเราครับ และก่อนที่เขาจะฟอร์มตัวขึ้นไปชน ที พี สอง อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือ สำหรับออเดอร์ที่สอง ทองคำนะครับ โอเค เราไปดูออเดอร์สุดท้ายของเราดีกว่าครับ ออเดอร์ที่สาม โอเคครับ คู่สุดท้ายของเรา คู่ที่สาม เทรดไอเดียประเภท pending order sell limit ทองคำนั่นเองครับ จุดพิจารณาเข้าที่เราได้ส่งให้นักลงทุน พิจารณาคือบริเวณราคา หนึ่งเจ็ดห้าเก้าจุดห้าศูนย์ หรือบริเวณโซน หนึ่งเจ็ดห้าเก้า จนถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ครับ โดย เอส แอล ที่เราได้ให้นักลงทุนพิจารณาคือบริเวณราคา หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดห้าศูนย์ หรือห่างจากจุดออเดอร์อยู่ที่ แปดร้อย จุดครับ สำหรับ ที พี ที่หนึ่ง เราให้พิจารณาที่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือห่างจากออเดอร์ เก้าร้อย จุดครับ ที พี ที่สอง หนึ่งเจ็ดสี่ห้าจุดห้าศูนย์ ห่างจากออเดอร์ การเข้าอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับ โดยตอนที่เราได้ให้เข้าไว้เป็น กราฟ การปรับตัวสูงขึ้นแท่งเดี่ยวๆเลยครับนักลงทุน ปรับตัวสูงขึ้นจากบริเวณราคา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ สู่บริเวณราคาออเดอร์ที่เรารอพิจารณาก็คือ หนึ่งเจ็ดห้าเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ ตอนเราส่งกราฟ กราฟ มีการปรับตัวสูงขึ้นใกล้ถึงออเดอร์ที่เราพิจารณาแล้ว แต่ว่าการมีเขามีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ โอเค เราไปดูกราฟตัวจริงกันดีกว่าครับ กราฟตัวจริงตอนที่เราอ่ะเราผมลบตัวกลับก่อน เอสักครู่นะครับ โอเค กราฟตัวจริงของเราจะเป็นกราฟหน้าตาแบบนี้นะครับ เราอ่านนี่คือแท่งเทียนโดโดที่เราได้ พูดถึงหรือว่า mention ถึง เมื่อสักครู่นะครับ เขามีการปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่าแท่งนี้ไม่มีการเปิดตัวหรือเปิดสถานะ order pending ของเรานะครับ เขามาเปิดแท่งเทียนต่อไปครับ หรือว่าชั่วโมงถัดมาครับ ทีนี้ การที่เขามีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วเปิดปุ๊บ เขามีการ sideway บริเวณราคาออเดอร์ที่เราได้เปิดไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ก่อนจะมีก่อนจะมีการปรับตัวลดลง ลงมาเรื่อยๆ เป็นแท่งเทียน bearish แบบยาวๆเลยนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ถึง สิบเอ็ด แท่งเลยครับนักลงทุน แต่ว่า สอง แท่งนี้จะไม่นับนะครับ เพราะว่าเขาชนแนวรับไปแล้ว ทีนี้มุมมองที่เราได้ให้เข้าในช่วงเวลานั้นคือเราให้เล่นสั้นนะครับ แต่ว่า เป็นการเล่นสั้นหรือการเล่นสวนเทนั่นเองครับ ซึ่งจุดที่เราเข้าเนี่ยเป็นจุดแนว รับแนวต้านในอดีตที่เขาได้ทำไว้ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาครับนักลงทุน ก็คือบริเวณราคาตรงนี้ อ่า พอตรงนี้ใช่ไหม พอเราย้อนกลับไปเล็กน้อย นักลงทุนจะเห็นว่า แล้วผมลบตรงนี้ก่อน นักลงทุนจะเห็นว่าจุดที่เรา ได้เป็นจุดเข้าเนี่ย เป็นแนวรับแนวต้านในอดีตเช่นเดียวกันครับนักลงทุน ซึ่งจุดเนี้ย ซึ่งจุดบริเวณราคาเนี้ยมีการ sideway นักลงทุนเห็นไหม ก่อนจะมีการทะลุลงมาอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านในอดีตเช่นเดียวกัน และตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ อ่า มีการปรับตัว sideway และมีการฟื้นขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ลงต่อ จะบอกว่าการที่เราได้ให้ตัว เอส แอล ค่อนข้างไกล เนื่องจาก เนื่องจากเราประกัน เขาเรียกว่าไงนะ ประกันภัยครับนักลงทุน เพราะว่าการที่เขามีการทะลุขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีการทะลุขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ แต่หลังจากที่เขาทะลุโซนแรกของเราแล้ว เราจะมีโซน support อีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้ครับ อันนี้คือปัจจัยที่สองที่ว่าทำไมเราถึงตั้ง เอส แอล ตรงราคาตรงนั้นนะครับ และ และนะครับ ในช่วงเวลานั้นผมได้ มีมุมมองไว้ว่าหากเขามีการปรับตัวสูงขึ้นจริงและเหนือกว่าตัว entry ของเราหรือจุดที่เราพิจารณาเข้าเนี่ย จุด จุดที่เขากำลังต้องบอกว่า จุดที่เขาอยู่หรือว่าจุดที่เขาเข้าเนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปถึงบริเวณโซน support โซน supply zone ตรงนี้ของเราอีกทีหนึ่งตรง อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะมีการ price action หรือว่าการแตะโซน overbought ครับนักลงทุนทำให้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เรามีมุมมอง อามองอนาคตอันใกล้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นมองอนาคตอันใกล้ว่าหากเขายังคงแตะตัว overbought แล้ว ปัจจัยต่างๆที่เป็น เอส อาร์ Flip หรือว่าแนวรับแนวต้านในอดีตเนี่ยจะมาสนับสนุนให้เขามีการย่อตัวเล็กน้อย หรือว่าเราสามารถเล่นสั้นในกรอบราคาที่เขามีการ sideway ตลอดช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เช่นกันครับ นั่นคือปัจจัยหรือเหตุผลว่าทำไมเราถึงให้เข้าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเก้าจุดห้าศูนย์ ครับ อ่า และทีนี้ผลลัพธ์ออกมาคือมีการ ชน มีการชน ที พี ที่หนึ่ง และ ที พี ที่สอง ในช่วง ชั่วโมงถัดๆมาไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงครับนักลงทุน อ่า ตัวนี้เราได้ปิดกำไรไปที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย point นะครับ หรือว่าจุดนั่นเองครับสำหรับสัปดาห์นี้เราก็หมดแล้วนะครับสำหรับออเดอร์ที่ เราได้พิจารณาเข้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิเคราะห์กราฟย้อนหลัง หรือการวิเคราะห์ออเดอร์เทรดไอเดียที่เรามีการส่งในห้อง วี พี และ Premium สำหรับนักลงทุนที่สนใจห้อง วี พี และ Premium สามารถติดต่อ แอด ไลน์ Official ของ ZFX ได้ที่ แอท แซด เอ็กซ์ ที เอช โดยแอดมินจะเป็นคนแจ้งรายละเอียดต่างๆ การเข้าร่วมให้กับนักลงทุนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ